สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานอาหารอร่อยๆด้วยกันนะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารต่างชาติ ขนมหวาน เพื่อนๆชอบอะไร เลือกทานกันเลยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ เป็นอาหารที่เรารับประทานมาเอง การันตีว่าอร่อยมากค่ะ ปลาดุกทะเลผัดชา ปลาหมึกน้ำดำนะคะ เป็นปลาหมึกไข่ค่ะ อร่อยมาก ผักกูดผัดน้ำมันหอยค่ะ ห่อหมกปลาหม้อดินนะคะ ยำถั่วพูกุ้งสดกับไข่ต้มตานีนะคะ ปลาทอดน้ำปลาค่ะ ไปถึงอิตาลีกันเลยนะคะเนี่ย สปาเกตตี้ซีฟู้ดค่ะ สปาเกตตี้ทะเลนะคะ ปลาแซลมอน ผักโขมแล้วก็มันฝรั่งนะคะ สเต็กเนื้อแล้วก็สลัดค่ะ ขนมปังมีให้เลือกมากมายนะคะ ใครชอบอันไหนหยิบมาเลยค่ะ ชีสหรือเนยแข็งนะคะ เนยแข็งแล้วก็พาร์มาแฮมค่ะ อร่อยมากค่ะจานนี้ อร่อยทุกอย่าง เนยแข็งนะคะ นี่ก็เนยแข็งค่ะ น่าทานไหมคะ กุ้งอบชีสนะคะ ซุปกับครัวซองค่ะ สลัด หอยนางรมนะคะ ตับห่านค่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้านะคะ ทานง่ายๆสบายๆ มะเขือเทศอบอร่อยมากค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารอิตาลี อาหารฝรั่งเศส อาหารจีน เนื้อเป็ดนะคะ เนื้อเป็ดผัดทานกับหมี่กรอบค่ะ ของหวานก็มีให้เพื่อนๆ เลือกเอาตามสไตล์ที่ชอบเลยนะคะ ของหวานอร่อยๆ เป็นประเภทเค้ก คุกกี้ ทุกอย่างน่าทานมากค่ะ เค้กชาเขียวเห็นไหมคะ มัทฉะเค้ก ทุกอย่างที่นำมาฝากเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างค่ะ คุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ ขอให้เพื่อนๆ อิ่ม อร่อย ดื่มกาแฟ โกโก้เย็นๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ